พูดอะไรน่ะ เออ ติงพูดว่าอะไร
แล้วหมาตัวไหนเปิดประตูให้เต็ง
แล้วทำไมเราต้องพูดอย่างนั้นใส่กันด้วย
เขา ไม่รู้ ก็เต็งบอกว่าเขาไม่ดูแลเต็งไงเขาก็โกรธไง
เขาก็ติงบอกว่าจิ้งจกกำลังจะตกใส่หัวเขาแล้วเขาก็เลยหยอกติงว่าโอ๊ยทำไมติงไม่ดูแลเขาเลย แล้วติงก็บอกว่าแล้วหมาตัวไหนเปิดประตูให้ ถ้าติงกำลังจะมีเบบี กำลังจะมี เยแป๋วน้อยอะแล้วถ้าลูกได้ยินคำเนี้ย
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งลูกลุกขึ้นมาว่าแล้วหมาตัวไหนทำให้ป้าทำให้พ่ออย่างเงี้ย
<laughs>
ติงจะทำยังไงติงต้องฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้อย่าพูดไม่พออย่าพูดไม่ดีติงเข้าใจไหมมันจะติดเป็นนิสัย ไม่ต้องเลยติงจะหอมแก้มเขาติงจะหอมแก้มเขา
โอเคครับโอเค โอเคครับมามิโอเคครับมามิโอเคครับอืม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 
<laughs> อย่า ติงก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เอาขอโทษนะใครจะพูดดีนะครับ ไม่ชินเหรอ
<laughs> ไม่ชินพูดเพราะเกินไป
โอเคไหม
โอเคอย่าพูดไม่พอนะมันจะติดเป็นนิสัย
ครับเต็งที่สุดแล้ว จ้าไม่เคยเหรอ